สบายดีป่าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มากินข้าวนำกันเด้อป่าลุงเด้อ ของกินเฮาก็มีอยู่
กินข้าว
กุ้งป่าลุงเอ้ย ย่างกุ้ง แล้วก็หมึก แล้วก็ป่นปลา ก๋วยเตี๋ยวฝั่งลาวป่าลุงเอ้ย กับข้าวเฮามื้อนี้
หากะสิกินข้าวเดี๋ยวนี้แหละลูกไป
ขอบพระคุณย่าเนาะ
ขอบพระคุณแม่น้องเทนเนาะที่
แต่งให้
ฝากมาให้ หรือว่าแต่งให้น้องหมวยมากิน
แต่กินข้าวก็บ่ได้ คือฮอดลูก
ตัวนี้ดีกว่าอาหารตะวันเนาะ
แม่น
ยังสนอยู่กับยายปะลุย
ยังบ่เห็นเขานั่งคุยบ่
สังเกตเบิ่งยา
เขาบ่ทันมาหรือว่าลูก
เขาไปไส
ยังบ่ทันมา
ง่วง ง่วงมันผูกจะหน่อย ไม่ออกไปผูกง่วง
ตาย เขาไป
มาป้า มาป้ากินข้าว
กินแต่แม่
ปิ้งปลาหมึก ย่างปลาหมึก
โตมาจากสองบ่
เออ ถ้าก็มาจากสอง ไปแวะเฮือนปู่
เออ
ลูกค้าก็บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อดอก มันก็ได้
เออ
คือน้ำลูก
เอาที่ข้าวอ่อนไปเลย
เจ้าสองบ่พอ
สบายดี
คนบ้านนี้มากินข้าวนำกัน
มาแล้วป้ามากินข้าวย่างกุ้งนำ
กินนะแม่
มา
กุ้ง
ปลาหมึกไม่ค่อย
กินหรอก
โอ๊ย
ไม่ใช่ลูกปลาหมึก
นี่น่ะ หญ้าปนกันกับกุ้ง บ่เป็นหยังดอก
บ่แล้ว มีกุ้งกับแม่บ่กิน
เออ ลืม ทะเล ลืมบ่ลุง
ว่าคือ
อันนี้บ่แม่นทะเลอันนี้ นี่ชิ
ว่าพูดทั้งบุงพี่เด้อ
เออ เผื่อจะกินแล้ว นั่นคงใจใส
โอ้ย หันเลย
ไม่ใช่คง
เห็นบ่
เห็น นี่นะ
จับลายเลยแจ่วนะ บ่อยากให้
ตัวนี้กินหลังก่อนอาหารเลย ลูกกินยาก่อน
เรื่องอาหารหมูเป็นยังไงน้องปลาลุงกันได้กินข้าวแล้ว
ยากินก่อนอาหาร กินหลังอาหาร
กินตัวใดมันดี ดีเบิดนั่นล่ะ
ยาพ่อใหญ่บุญหลอดนำ บ่แม่นนะ พ่อใหญ่พี่นำ เมื่อคืนนี่เพิ่นไอเสียง ไอจนว่าคืนสิหายใจบ่ได้ปะลุงเอ้ย มีหูดปอดนำ คือสิแม่นแนวนั้น เพราะว่าเฮาก็เคยเป็นคือกันเนาะ ไอ ไอ ไอแล้วก็หายใจบ่อยากได้ เมื่อย มื้อเช้าต้มน้ำอุ่นให้เพิ่น เมื่อคืนนี่ต้มให้ ว่าสิให้ปลุกมากิน อีพ่อนอนก่อนก็เลยบ่กวนนะ
มันข้ามนะเจอ
อยากกิน
เอามากินแจ่ว
กินข้าวนะ คิดว่าจะอยู่แต่ข้าว
ยังผ่อน
ว่าอันนั้นนะจริงแดง
เอ็มร้อยมันเอาไปพูน
จะไปให้พ่อใหญ่
อืม
ยาเลือซองหนึ่ง
มา
เออ
เลี้ยงอะไรอย่าง
นำบ่
ยาแดงนะเป็นสุดยาแดง
อืม
ของ 6,000
ยาก
ลืม
ไปหอดใช่ไหม
ไปจังแวซื้อ เอาน้ำมาซองจอกเลย
บ่าวขวัญก็สิไปสู่รดน้ำต่อปะลุงเอ้ย พ่อใหญ่ก็ยับออกยับออกเนาะพ่อใหญ่ก็ได้กับว่าเขาพู้น จนบ่เห็น บ่แม่นเพิ่นอายกล้องบ่หรือจั่งใด
ตอนนั้นเราก็ยังอยู่ปากซองเนาะบ่าลุงเนาะ เห็นแม่ลูกเดือนโทรไปว่า โอ้ยให้ขึ้นไปโน่นสูงว่ะ เราก็ยังอยู่ปากซองตอนนั้นเราก็ออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ คิดในใจอีหยังเนาะ มันมาหอดปะลุง เพิ่นว่าให้มาเพิ่นไปเอาเงินปะลุงเอ้ย เฮาก็เกือบมาบ่ทันเนาะเพราะว่าบ่าวขวัญก็ขี่รถบ่ได้ไวทางก็ยากปะลุงเอ้ย ก็ป้าฝากเงินมาให้ก็เป็น น้องเยี่ยมเนาะได้คนละ500ก็ขอบคุณป้าหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ความเจ็บความไข้อย่าได้เบียดเบียนเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดหยังก็ให้หังให้มีขึ้นเนาะ ทางบ่าวขวัญเองให้เศร้าไวๆปะลูกเอ้ย
เป็นห่มโพธิ์ห่มไส้ เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
แม่น
เฮาได้ยินยายบุญรอดเพิ่นว่าเกือบเป็นลมได้ยินเขาโทรไปปะลุงเอ้ยเห็นลูกนั่นมาว่าซั่น
โอ้ยเป็นลมแล้วบ่ได้กินข้าวก็เงอะ
ลูกโซ่
เอาไปสวยพอ
ลูกโซ่
จักเพลิน เอาบ่
เพิ่นกำลังเกียมเบิดไว้ปะลุงเอ้ยเกียมเสื้อผ้า
ย่อเลย
เตรียมเบิดเสื้อผ้าที่มากที่
สิไปนอน โรงหมอ
ผู้เตรียมเบิด ขาไปปุ้ยมาว่าจะแสบอีก
เพิ่นว่าท่าแต่แม่น้องเดือนมาปะลุงเอ้ยมาจากโนนสูงว่า สิให้พ่อน้องเดือนน่ะไปส่งอยู่ปากซองบ่อนโรงหมอพู้นแหละ เพิ่นคิดว่าเฮาน่ะ ยังอยู่โรงหมอยังใส่สโลมยัง เพิ่นบ่ให้มาหรือจั่งใดเฮาก็ยังบ่รู้
จริงๆบ่ได้เขา
ถามหมอ ไปเพราะว่าตอนเขาไปนั่น11 โมง 12 บ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่ง
มันคนรถก็
หมอจังได้มา ไปนั่งถ่ายบอกควรจะกินข้าวก็บ่ให้กินปะลุงเพราะว่าเขาสิเอ็ด
พ่อใหญ่เพิ่นก็อิ่มแล้วป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ไอเบิดคืน
แม่บุญรอดอยู่เฮือนกะไปปาดนี่ นี่
ปาดและ
นี่
ขอโทษขออภัยนะเด้อปะลุง <laughs> อยู่ต่างคน
เออ
อยู่ในตีนเนาะ
อยู่ในตีนบ่ให้นี่
น้องมวยเพิ่นก็เอาถุงยางปก
น้ำปัก
นักไม่ชอบ
น้ำปลาค่า
มันฆ่าแล้วไปปาด ย่างไปโอ้ยหมอเพิ่นบอกเป็นหยังโอ้ยไม่ชอบ
จะย่างไปบ่แม่ อ่ะ
มีแต่แนวเป็นปะลุงเฮือนเฮา หมอเพิ่นห้ามบ่ควรว่าบ่ให้กินน้ำ
เอาน้ำมาเด้อพ่อ
บ่ให้กินน้ำมันสร้างหรือว่าน้ำพ้นเพิ่นบ่ให้กินย้านมันเป็นนิ่ว
น้ำจอกนึงมาแช่กินนั่นยา
เพิ่นบ่ให้เฮากินเพิ่นว่า แต่เฮาก็
กินน้ำมัน โต้แบบสั่งกินน้ำมันทำไมแบบ เดี๋ยวใหญ่เข้ามาสูงสูงตรงนี้
เอาใส่อีกน้ำนะเบิ่ง
ชื่อน้ำอะไรมันแล้วมากิน
ใส่อีก
มันเขามาส่งรู้ ลุกตลอดบ่
น้องมวยเพิ่นก็สิกะเกียมยาให้พ่อใหญ่ปะลุงเอ้ย
ทางจีบบ่มี
เพราะว่าน้องมวยเพิ่นลุกมาเมื่อคืนนี่สงสารว่าสงสารพ่อเพิ่นไอไอบ่ขวจักเทื่อ เพิ่นเลยลุกมาต้มน้ำปะลุงเอ้ยต้มน้ำว่าสิให้เพิ่นกินน้ำอุ่น
พ่อใหญ่ปัดนอนเลยบ่กวนเพิ่นจนได้กวนเพิ่นสิไออึกกระหึกอีกเขาเลย กวนปะลุงไปตั้งน้ำไว้ในนี้จนเย็น
ก็เลยซื้อยาดีไอมาให้เพิ่นก็หลายเติบได้ปะลุงเอ้ยหลายอย่าง อยากให้เพิ่นเซาหั้นแหละ ยายบุญรอดก็คือสิดีใจหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราไปเอ็กเบิ่งแล้ว
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยได้แหละยามหวัดยามไอ
ยาอันนี้นั่นได้มาบ่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซอง
อันนี้บ่ยาดีไอนะ
บ่
ยัง
แม่นบ่ยาไอ
เพิ่นให้กินใส่น้ำเด้กินพร้อมกับอันนั้นก็ได้
สิแม่นตัวนี้บ่มันได้ อะ
อย่างละเม็ด
แกะกินเม็ดหนึง
เช้าเม็ดเที่ยงเม็ดแลงเม็ด
นี่ก็เม็ดหนึง
มื้อหนึ่งสามเม็ดปะลุงเอ้ยสามเวลา
กินกับอันนี้
เฮาน่ะเป็นไข้เบิดเฮือนปะลุงเอ้ย
ยังบ่เป็นแต่น้องมวย ไก่คออย่าให้ล่ามมาปะลูกเอ้ยเป็นสำนีกับพ่อเลยเนาะ เป็นสำนีกับหับบ่หวัดบ่ไหวแล้วปะลูกเอ้ย
ใหญ่ก็สิกินยาปะลุง
มันบ่มีตัวไทยมีบ่
พู้นเพิ่นกินยาต่างเฮาขนาดม่วนซะก่อน
เออยาละลายเสมหะ เสมหะ
เท่านี้แล้วกินข้าวพี่น้องเอ
ไอแบบมีเสมหะได้เฮ้ย
้ย
อืม
สิมาแล้ว
และเจ้าถอกใส่น้ำให้เพิ่นกินอยู่บ่
และ ละลาย หึ
เจ้าถอกใส่น้ำให้เพิ่นกินอยู่บ่
เออได้ส่งให้กินกับยา
แล้วก็
แล้วก็ยานี้
ยาน้ำเจ้าน่ะกินสองบ่วงเด้อ
สองบวงกับตัวนี้หรือวะโอ้สอนแกกับสีสันกันนี่ได้นี่เอาเต็มมัน
แม่นบ่วงน่ะก็ได้
นี่
กำลังจัดยาให้พ่อใหญ่ปะลุงเอ้ย
บัดมันไออย่างกินตอนน่ะ
ฮะ
บัดมันไออย่างกิน
กินโลดต้านไว้
กินแล้ว อันนี้มันปัวปอดด้วยเฉพาะได้เพราะ
อืมมา
นะ
กินเบิดแล้วบ่นี่น้ำ
เบิดโลด
กินหมดแล้ว
แนวผู้เฒ่าใจลบเนาะ มันโหลดเพื่อสิพื้น
อืม
เบิดมือบ่ได้ไปไสมื้อนี้ เลือไปโรงพยาบาลซื่อๆไป
น้ำต่อไป
ได้ละ
อืม
โอ้หอมเลยดิ
เขาบ่ให้ดมยาน้องมวย
หึ ยันพ่อใหญ่กินบ่ได้เลยว่าหอม ซองบ่เฮ้ย
สังเกตยาแม่นซอง
คืน
แนวอยู่พอ
ผมคือสม
พอแล้วเดียวนี่แหละ
ฮะ
สองได้
ซองได้พอ
เอาว่าซองบ่
พ่อใหญ่มันก็บ่ไหวปะลุงเอ้ย
เป็นยังพอ
เสียงแอกโลด
มันคือการบูนแล้ว
มันปัว
คือกันละบูน
มันปัวอันนี้ไรปัวปอเอ้ยปัวหยัง
ปัวปอดปัวหยังเฮาแหละ เวลาเฮาไอมันอันนั้น
ปอด เป็นไงเป็นปอดเป็นอัน เป็นอิหยังก็
เป็นหืดเป็นขยือ
เป็นหืด
พอมาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอจังไดก็ ขอขอบคุณป้าบ่
สบายดี พี่น้อง
แม่นป้าหลายๆเนาะ
สบายดี อยู่ดีไม่แห
ขอขอบคุ้ณป้าเพิ่นฝากเงินมาให้น้องมวยทาง
ง
โดย
ปู่บอยเนาะเพิ่นฝากมาทางปู่บอยปะลุงเอ้ย
บ่เพิ่นว่าให้มา บำรุงลูกเพิ่นว่า
บำรุงลูกจะได้ก็ขอมุกขอบใจป้าหลายๆให้ป้าอยู่ดีมีแฮงจะได้ก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ปะลุงเอ้ยจังได๋ก็
เฮาก็ สบายดี
สบายดี